สวัสดีค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาทำกระทงตัวนี้นะคะ กระทงตัวนี้จะเป็นกลีบหัวขวานแปลงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกลีบผกาซ้อนนะคะ อันนี้เราจะทำกระทงไหว้พระกัน อันนี้ยังไม่สำเร็จนะคะ ทีนี้เราจะเลือกใบตองที่เป็นช่วงเส้นตรงนี้นะคะไอ้ที่จะเป็นเส้นตรงเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่กลางๆใบตองนะคะ ซึ่งมันจะทำให้สามารถที่จะ ทำให้ เข้าลายของกระทงได้ดีกว่าอันนี้นะคะ เลือกถ้าอย่างเงี้ยถ้าโค้งนิดหน่อยก็พอใช้ได้นะคะ ถ้าโค้งมากๆเนี่ยเราเอาไว้ทำพับกลีบอย่างอื่นนะคะ วิธีการ เราวัดใบตองนะคะ ขนาดหนึ่งนิ้ว อันนี้ มันสีไม่สวยนะคะหนึ่งนิ้วนี่นะคะ หนึ่งนิ้วแล้วเราก็ ฉีกใบตองตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือตัวต้นฉบับใบตองนะคะเราก็จะฉีกแล้วก็มาวางอย่างนี้นะคะจะใช้เข็ม นี่ค่ะวางให้มันเสมอถ้าเป็นเส้นตรงนี้เขาจะเสมอกันเห็นไหมคะ แต่ว่าถ้ามันไม่เป็นเส้นตรงมันจะโค้งตรงปลายนี้ นะคะเสร็จแล้วเราก็ ฉีกดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ นี่แล้วก็วางไว้นะคะวิธีการฉีกใบตองให้มันเสมอกัน จัดจัดตรงนี้ให้เสมออย่างนี้ค่ะ แล้วก็จับตรงกลางนะคะแล้วก็ กดฉีกเอาเข็มฉีกก็ได้ถ้าเล็บเรายาวๆแล้วก็ฉีกอย่างนี้ฉีกแล้วก็ดึงดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ ดึงขึ้นแล้วก็วางไว้อย่างนี้อันนี้คือแบบมันนะคะอันนี้เราจะใช้หนึ่งนิ้ว ถ้าเป็นช่วงข้างบนตรงนี้มาเนี่ยมันจะแข็งนะคะแต่ถ้าถ้ามันตรงตลอดเนี่ยเราก็เอา ความยาวที่เจ็ดนิ้วเอาถ้ามันสามารถที่จะยาวได้อย่างนี้นะคะแล้วก็เอาช่วงกลางๆตรงนี้ตรงนี้มันจะแข็ง ก็ลงมาข้างล่างหน่อยหนึ่งนะคะ นะประมาณเจ็ดนิ้วเดี๋ยวเราตัดตรงนี้ออกก่อน นะคะ นี่นะคะ เจ็ดนิ้วนะคะสำหรับพับกลีบ นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ กลีบที่เท่าเท่ากันนะคะเห็นไหมคะเท่ากัน ถ้าเราใช้ใบตองต้นฉบับเป็นตัวฉีกมันจะเท่ากันนะคะ อ่ะวิธีการนะคะ เริ่มแรก เดี๋ยวเราจะใช้ด้านด้านที่แข็งเนี่ยค่ะเขาจะตรงกว่าด้านด้านอ่อนเห็นไหมคะด้านอ่อนจะโค้งแล้วก็ มันจะบาน เราจะใช้ด้านแข็งเนี่ยออกไว้ข้างนอกเพราะฉะนั้นเราเอาด้านถ้าใครถนัดขวาก็เอา ด้านแข็งไว้ด้านขวามือนะคะก็พับครึ่ง พับครึ่งอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องกรีดนะคะก็พับตั้งฉาก กึ่งกลาง นะคะพับตั้งฉากกึ่งกลางอีกด้านหนึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ นะคะ นะคะ ไม่ต้องพับอย่าพับชนอย่างนี้นะคะอย่าพับให้ชิดกันพับให้มีระยะห่างนิดนึงเพื่อเวลาเราพับ ยอดกลีบตรงนี้เขาจะไม่ปีนเกลียวกันนะคะ อันนี้ก็พับลงมา ก็ได้ลักษณะแบบนี้ นะคะเสร็จแล้วก็พลิกไปอย่างนี้นะคะให้ปลายแหลมไปด้านในแล้วก็พับตรงนี้ลงมาตั้งฉากด้านบน ใบตองส่วนด้านบนเนี่ยพับลงมาตั้งฉากให้เหลือช่องว่างนิดนึงเพื่อที่จะพับลงไปได้ถ้าเราพับชิดอย่างนี้เขาจะเบียด นี้ค่ะเห็นไหมคะด้านบนจะเป็นเกลียวปีนเกลียว นี้เราก็ให้มันมีช่องว่างนิดนึงก็พับนะคะ นี้นะคะพลิกกลับอีกด้านหนึ่ง แล้วก็พับเช่นเดียวกันนะคะ ก็พับไปอย่างนี้ อ่าแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ